อลังการงานสร้างสุดๆค่ะพี่น้องมึงหน่อไม้สาวเฉิมด้วยเนี่ย
เกิดดิ
กลางเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาเขาว่าหนาแล้งแต่ว่าหน่อไม้อันนี้ตรงข้ามกันเลยค่ะเพิ่นมักหยังกับบ่รู้ฟังแต่ซื้อเนาะลืมแล้งเนาะลืมไปเลยว่าอัน
นั่นแหละ
ยามแล้งเนี่ยค่ะออกกระดอกกระเดือพี่น้องมึงดู
พุ่นน่ะ
จะอธิบายจังไดล่ะเด้อค่ะจาก
เสียงมือไม่อีกพุ่นน่ะ
เทิงแหนงเทิงนอเพี่ย
เสียงมือไม่อีก
ออกต่ำมาหอดในสารข่อยแล้วบัดเนี่ย
พี่ดิ
จังแสกกระบึดเดียวเด้อเนี่ยค่ะถือกินฝนถือกินไอฝนนี่แม่นยาวขึ้นรถเนี่ยพุ่นน่ะทางอยู่ทั้งฟ้าก็มีพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
ทั้งกอน่ะลงมาทั้งฟ้ามึงดูพี่น้องพุ่นน่ะเต็มอยู่เดี๋ยวเขาต้อยไปขายมือเนี่ยใส่คำว่าต้อยเลยเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้านดำครับ
ตัดแล้วนะนั่งตัดนอนตัดก็ได้เด้อเนี่ยพี่น้อง
เอารถนี่นอนนี่
สมีเอาแล้วไปว่านอนเนี่ย
เอารถนี่
มันสิถาหมูบ้าง มื้อนั้นลืมนอน
สองมือแล้ว
ยาวไก่หมูบัดเนี่ย
ลืมสอง
พี่น้องนอนนี่ก็สิต้มขายได้อยู่เนี่ยเอารถ
ต้มได้รถ
มึงดูมันอ่อนบัดเนี่ยค่ะพี่น้องคะ อันนี้เอาออกแล้วค่ะไม่ได้กินดอกแต่ว่าเราต้องฟันออกน้ำเวลามันเป็นกอมามันก็งาม ปีหน้ามันสิออกใส่สะดอกก็อยากหัวนี่นะ
ออกคือเขา
ออกใส่ก็ออกคือเก่าเนาะ
ออกเด็กคือเขา
มึงดู คอยก็ว่ารอบนั่นรอบนี้มันสิออกใส่หน่อไม้น่ะเพิ่นสิออกหูใดถ้ามันออกได้ทุกหูคือเก่า มึงดูบ่มีหม่องออกก็สิน้องสิแหละเนี่ย ส่วนสิปีนออกมาได้ค่อยมาไง
ต้มเลยสมนี่
ปาดออกไปน้ำค่ะพี่น้อง
นี่นอกำลังเกิดอีก
มันก็ได้ตกแต่งไปพร้อมมันก็บ่หก เพีย มึงดูเนี่ยมีไงไง
นี่มันมีนอนนี่ดิ
ต่อเพิ่นก็สูงไปเรื่อยๆเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดจังไดพี่น้องพุ่นน่ะ เนาะ มีดบ่เข้า
นี่
ทำยามฝนเลยบ่ได้
แต่ละนอ
ลืมเลยว่าเป็นหน่อไม้ยามแล้ง
เอารถนี่เถอะเอาปะ
บ่เป็นไรพุ่นน่ะสอนกระดอกกระเดือก เนี่ย ก็มีแต่คนอยากได้มันบ่ได้เพาะพันธุ์ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเสริมว่าสิเพาะมื้อใดก็ยังบ่ได้เพาะจากมื้อ
นี่ทางไหนมันได้เถอะสองกัน
คันแม่นเอาไว้หมดนานี่เขา หลายยังคักๆเลยล่ะ พุ่นน่ะ <laughs> พี่น้องสิว่าหยังไอ้บ้านยังคิดว่าจะเสริมเฮ็ดหน่อไม้เอาเด้เนี่ยพี่น้องหน่อไม้จริงเด้อค่ะเด้อหน่อไม้จริง เนี่ยเดือนพฤศจิกาเด้อค่ะเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกาเลยเด้อ
นี่นอนี่
พี่น้องเห็นทุกมืออยู่แหละล่ะถ้าเสริมอัดคลิปกับอัดยุคก่อนนี่ เห็นพัฒนาการหน่อไม้ไปพร้อมกันพวกนั้นเนี่ยค่ะตั้งแต่มันออกสั้นๆเนี่ย
นี่เด้เบิ้งนี่ไว้ครับนี่นี่อยู่นี่สามนอแล้วนี่
อีหลีเด้
เอาเบิ้งครับเงารถเนี่ย พูดดิโอ้เธอนี่เห็นงามพูดนะ
เบิ่งไปน้ำกันพี่น้องมึงดูเนี่ย
เนี่ยลืมสองนอนนี่แหละ
อุ้ยนี่บ่
เออสองนอนนี่ลืม
สิแม่นสองนอนนี่ดิเนี่ยเนาะ
ลืมครับลืม
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ตอนเนี่ย
เอาต่อไปถึงซะเอาไปถึงมันได้สืบพี่ตัดทางนี้ มองค่ำนี่
แล้วมาเสียวออกแต่สิมาเอาออกให้เด้อ น้องใหม่เลี้ยงน้องก็ยังมีจัดแล้วเด้ขนาดหดน้ำอยู่บ่คือสายพันธุ์นี่พูดอ่ะ
นี่เธอเห็นบ่เธออย่าไกลนี่งาม
ดูเนี่ยอันนี้เป็นหน่อไม้ที่ขึ้นกลางกอเด้อค่ะ แหนงเพิ่น
ก็เดี๋ยวได้มอแล้ว โอ้เบิดอีกด้วย
คันนั้นน้อยใหญ่เขาก็ต้มพอเพิ่นต้มพอเหลืองๆแล้วมาเคี่ยนเนาะ ปอกต้มโลด เก็บออกแล้วนะค่ะพวกแหนงน้อยพวกแหนงหยังเขาก็จะได้ต้มขายตื้มกันไปน้ำละกะมันก็จะบ่หก เพราะว่าหน่อไม้นี่มันเป็นเคี้ย เป็นเครือเป็นแบบ
พุ่นเนี่ยมันทางใน
บึดเดียวนะยาวขึ้นมาเป็นเครือเด้อ
โอ้มันเกิดทางไหนพุ่น ยากยากที่กลางมัน ไม่ได้
โอ้ยหักหันซ้ำ
พอดี
อยู่กลางพอดี
ทำนี่ต้มได้เลย
นี่แหละต้มเพิ่นซื้อดีเนี่ย ใส่นี่ในโล60ต้มแล้ว
นี่ดิ อีกสองสาม งาม
ต้มหน่อไม้สาวเสริมมีแตะคนถ่าเด้ต้มใส่หยังเพิ่นว่า พี่น้องว่าต้มใส่หยังคือมีคนซื้อถ่าดีแท้โอ้คนมีถ่าซื้อดีแท้ โอ้ยาวแท้เนาะ
พุ่นดิอันนี้เฮงงาม
ผู้หนานี่ก็ยาวแท้เนี่ยเสละต้นเพิ่นน่ะ ซ้ำนี่นะเนี่ยพอดีต้มขาย มันสิได้น้ำหนักแล้วก็ซ้อมออกมาหนังงาม
คนงามยืนเนียง
งามนี่เนี่ยเนาะต้นเนี่ยเนาะ น้องใหม่กระซะว่าแม่นสิเริ่มออกแล้วบ่บุเนี่ยอีหลีดิ
ออกแล้ว
เพราะว่าน้ำบกล่ะ คันแม่นว่ามีขี้ดินมาทางนี้อีกเนาะ เบิ่งซอยนี่เด้อมื้อนี้อย่าสิหลงลืมอีกเด้อพี่น้อง มื้อนั้นลืมสองนอขึ้นปลายฟ้าเลย
แต่เนียงก็งาม
น่ะ โอ้
นี่ เดี๋ยวนอนหนึ่งจะเผาเหยียบมันนั่นให้มันใหญ่เลย
หลายกระดอกพี่น้องก่อเดียวกับมือนี่ก่อนี่จน
เตรียมหม้อ
ลอยแล้วเนี่ย ตัดจนลอยละก่อน ผู้ใดเห็นเก่าน้อน้อยลดเนาะ มันมีคนสื่อน้อใหญ่เลยเนี่ย น้อใหญ่กินมองกินหลายแล้วค่ะ โอ้ปลูกจากก่อนเนี่ยเขาต้องไปหาน้อใหม่ยาก
นี่ดิ
เอาแตะยุก่อนนี่เลย
เอาเนียงนี่ก่อนเถอะ
อันนี้เอาออกมาแล้วเด้อค่ะเพิ่นหก กินได้ก็กินเฮากินบ่ได้เฮาก็บ่กิน
เอาตัวนี้นะตัดไปซ้ำนะเนี่ยกำลังงาม
นี่น้อย
<laughs> เนี่ยตัวแข็งๆ นี่
แม่นได้หมดนี่ นี่นะคุณน่ะ
โอ้ ตอนนี้ทงมาทางน้ำอยู่ตัวนี้
เนี่ย มีหมดอยู่หูใดกันเลย เสร็จแล้ว กอแรกแหกหมาน
โอ้
มาเบิ่งกอสอง ข้อยสิเอาหยังใส่บัดนี้มันหลายแท้ ฮะ มาเบิ่งกอนี่ซอยกัน ว่าแม่นหน่อยๆ นี่มึงดูเนี่ย นี่นาอยากได้ซ้ำนี่นี่เนี่ย ลูกค้ามากมากเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปหาหน่อกระซะ หน่อกระซะก็ได้ซ้ำนี่เนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้ว โอ้ พี่น้อง สอนบ้าง สอนกระดอกกระเดือเพีย เบิ่งแม่ ผู้ใดอยากแกงก็มาเอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ มึงดู หน่อไม้บ้านสาวเสริม เพิ่นจนว่าบ่เชื่อว่ามันหน่อไม้แท้ ถ้าเห็นเพิ่นจนว่าหน่อไม้ AI พุ่นแล้วเนี่ย ออกได้ออกดี ออกคักออกแน่ นี่ก็สิปงไปอีกนิดนะ เอ้ย แต่ปดปิอยู่นี่ก็ต้องหลายเนาะ ยังบ่ได้ถ่ายทั้งเทิงนี่พี่น้องเบิ่งได้ ตัดแต่ทั้งลุ่มนี่ก่อน ให้พี่น้องเห็นทั้งเทิงพี่น้องก็สิว่า โอ้ อีกนะ ออก
ตอนนี้ก็ดีดี
ออกเลย ค่อยบ่หก เอ้ย มึงรอบหน้าที่ออกพี่น้อง แหนงนะ
แหนงกำลังงาม
จิกุจิกิ มึงดูเนี่ย มึงเสีย ซ้อมแล้วก็ทั้งอ่อนทั้งแซ่บ เอ้ย ข่อยเอานม ข่อยเอาหยังก็ ข่อยเอาดินพูนไว้นำดู
นี่
พี่น้อง พุ้นน่ะ
สองหน่อ
ตะปุอยู่
อ้อมกว่า ออกมานอกๆ พี่ เอาไว้ปะ
ไหนบ่
เนี่ย
มันมีต่ออยู่ดิ ไม่ต้องเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเอาไปไว้กัน น้อง กะอาทิตย์หนึ่งปะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
คันยามนี่อาทิตย์หนึ่งอยู่ ถ้ายามบ่แม่นยามนี่กะ 3 มื้อ 2 มื้อ คันมีหลายกอนี่ตัดทุกมื้อเนาะ อันนี้ถ้าว่ายามฝนน่ะก็เกือบได้ตัดทุกมื้อละ เดี๋ยวคอยสิพาพี่น้องหน่อไม้ทั้งถึงหน่อยแล้วเนี่ย
ก่อนนี้ก็หลายครับ ไก่มาเคลียร์ว่ะ
ด่างตาเขาเฮ้ยผู้ใดมาเคลียร์
ไก่ มาเคลียร์กิน
ผู้น่ะหน่อไม้คอยน่ะ พี่น้องเห็นบ้าอยู่ในเนี่ยผู้น่ะ
เย่
ผู้น่ะ มึงดูค่ะ ไก่มาเคลียร์ป่ะเนี่ย
เต็มก่อนเลยพี่
ตาตอนนี่ก็ได้ผู้น่ะสิมากอเอา นี่นะส้นนี่เนี่ยงามนี่นะ
ท่านนี่เลย วันนี้น้องไม่งามเลย
สวยนี่ สวยจังเลย สวยจังเลย เนี่ยสวยจังเลยเนี่ย เห็นไหม สอนพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาตัดหน่อไม้ ต้มไปขายกันค่ะ ไว้กันนะ หญ้านี่หลายหลายเด้อพี่น้อง เห็นแต่ปลายปุรูปิลีอยู่ หน่อไม้นางหญ้า หน่อไม้นางดิน
เมื่อกี้น้องไม่สูง
หน่อไม้สูงต้องบักหลาย เดี๋ยวเสียไม้ไปกอไปเนี่ย
อันนี้ทางไหนอันอีก
พี่น้องเบิ่งแน่ ใส่บำ
นี่ทางไหนดินี่สองแหนงมันงามๆ เห็นไหม
นี่หน่อไม้หมดดิเนี่ย
อย่างนี้ข้างกัน
ใส่
นี่ข้างกันข้างนี้
สิพากองถึงไปเนี่ย เบิ่งหน่อไม้ส่วนถึงเด้อ มีแต่หน่องามได้ เบิ่ง พูดน่ะ
งามนี่
พี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ย มาเก็บซอยกันมาเนี่ยค่ะ เด้อ พูดน่ะน้อมงามก็ต้องเอาไว้หลายค่ะใบเพิ่นอันนั้น ดูพูดน่ะ กามาเก็บซอยกันมันบัม โอ้มาเบิ่งแหนงนี่ พี่น้องบำเบิ่งซอยนี่เด้อแกต่อยลงต่อยลงไปหาว่าเห็น มันกระเด็นไปไกล เอากระตามาใส่บัดเฮา พูดน่ะ พี่น้อง มาเอานี่ซอยกันเด้อบัดโอ้เหงาหลายแล้วตัวเนี่ย มีทุกตา ตาบางขอลามน้องไม่ไปไม่มันสิเป็นใบเนาะ จะต้องให้เพิ่นเป็นใบหลาย
เอา
เพิ่นว่า
สูง
พี่น้องเพิ่นว่า ผู้ลางอันเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็บ่ได้ว่าด่าอีหยังสาวเสริมเพิ่นว่าหน่อไม้แบบนี้บ้านเพิ่นบ่กิน บ้านสาวเสริมคันว่าเป็นแหนงนี่คนมักโลดพี่น้องเป็นหยังบุ บ้านเขาจะเอิ้นว่าแหนงเนาะ
แหนง โอ้ยยังก็ตกบ่ม
อ้าวบังปีกนี่นะเนี่ยเขาพออย่ากล้องเอาลงมากระดอกกระเดือบ่พุ่นน่ะ
ถึงว่า ถึงแล้ว อีกครั้งหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง
แต่ละต่อมันสิมีสามหน่อเด้อค่ะ
เออถึงแล้วตก
โอ้ย
เก็บเลยมาถึงแล้ว
หลายอยู่ดิพุ่นน่ะเฮ็ดจังได
มาถึง มันจะหัก มาได้แล้ว
แม่นอยู่บ่บอม
ว่า
บามเอาดูบามซะจากกล้อง
ใส่กันครับ
ฮอนซอยกันอุ้ย
น้อยใหญ่แยกไปต่างหากแม่
น้อยใหญ่เขาต้องแยกไว้กับแม่ก่อนเนาะ เพราะว่าอย่างตีมันสิบ่หมดหม้อหม้อน้อยใหญ่ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าเสียดายก้นหม้อมันสีดำก็สิหม้อมาตรฐานเฮาเต็มหันก็ได้600-700อยู่ค่ะ เอาปุ่นก้อนหล่นแม่น้องค่อยปอก ซุมนั้นยันได้ปอกฟักพุ่นล่ะอีหลี ปอกเคียนสะดอกหลงปอกมาต้มแล้วมาเคียนพี่น้อง
เคียน นี่
เพราะว่ายังเฮาสิบ่ได้อันนั้น เฮาสิบ่ได้อันหมอมันค่อยสิหมด
โอ้ยอย่างกระดังปกมันนึง
มันต้องปาดแข็งไว้เด้
เอามาต้มเส้นน่ะ
นี่น้องสิเอาไว้รถเนี่ย
ต้มรส
ต้มก็ต้ม
รอเส้น
แต่ว่าคันมันหมดก็บ่ได้ยากหรอกล่ะ คันมันหมดก็เลี้ยงเอาไปละ
ช้อนครับ
นี่เด้แล้วเสือเอาของสิล่ะฟักหน้ำไม้ไว้กินพี่น้องเพราะว่าอย่างตีหน้ำไม้สมมันบ่กุ้มกินเด้เพราะว่าให้เงี้ยนี่กินหลาย กินหน้ำไม้สมนี่กินเป็นหลัก พอมันสำเร็จสำนึงเขาก็เอาไว้ เนาะซ้ำยามฝนเลย บามีดวงนี่ต้องเพราะเขาเนี่ย แม่นดวงของสันยุใส่ว่างั้นน่ะ
มันเพลินจ้ะ
บ้องคอนป่าน้ำไม้น่ะยุใส่น้ำแม่สุด
ช้อนนี่เนาะนี่เขาอยู่
น้ำนี่ก็ต้มเด้อนี่นะเพ้นขูดให้ตัวนะ ไว้ก่อน ทุนน้อยใหญ่ บ้องมันก็เคียนได้นี่เนาะแม่เนาะขูดเอาขูดเอารด น้อยน้อยต้มขายน้อยใหญ่เคียนแล้วก็ไปซุปตำปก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 ขาย
ตำขายไปน้ำรถ
เห็นว่าน้องใหม่กับซาเริ่มออกแล้ว
ขายไปน้ำบ่
หน่อไม้กระซะออกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
ถ้าตำไปแล้วนั้นหน่อต้มบ่ได้ขาย <laughs> คือเอาซุปเบิด
โอ้หน่อต้มยันแตะบ่พอขาย <coughs> ขายดี ขายดีทุกรอบเลยจ้า ขายดีดี ลูกค้าญาติกัน อีหลีจ้ะมันบ่มี
น้ำนี่บ่มีหน่อไม้ปั๊มมาดอก หน่อไม้เฮาหั่นแหละ น้ำนี่อึดเด้ อึดหน่อไม้อยู่ยาม
ยามแรงเลยเด็ดติหน่อไม้นะเพิ่นก็ปลูกดีดีที่บ้านสะสมมันปลูกขาย
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้บงหวานบ่เขาเอิ้นน่ะ
แม่น
นั่นล่ะ หอนกันได้ปะเนี่ยพี่น้องมึงหน่อไม้เฮาอลังการงานสร้างกลางเดือนพฤศจิกาค่ะสมกับซื้อบันอีหลีสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจสายพันธุ์หน่อไม้ก็ลองไปถามซื้อร้านเพาะชำเมืองเด้อค่ะแต่สาว่าเพิ่นส่งมาให้นี่มันซื้อว่าไผ่ตรงลืมแล้งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหน่อไม้ลืมแล้งแล้วล่ะหน่อไม้ไผ่ตรงลืมแล้งบ่รู้ว่าไปปลูกแล้วสิออกมาแบบใดเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้เสริมเพิ่นเขียนว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ